กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิบากบ้านบ้าน โปรเจกต์เรดเดอร์นะครับ EP 4 ครับ EP นี้ สักครู่นะครับมืดไปหน่อย เดี๋ยวจะมาอัปเดตความคืบหน้านะครับว่าทำถึงไหนแล้ว ที่มีทำเพิ่มเติมมานะครับก็มีพักเท้าครับ แปลงใส่พักเท้า ตัวนี้ ก็ สร้างขึ้นใหม่ตรงหูยึด ตรงเนี้ยครับสร้างใหม่ชิ้นนี้ คือใช้เหล็กหนาประมาณ5 มิลเนี่ยครับ ตัดมา2แผ่นประกบแล้วก็เจาะรูยึด เชื่อมติดโครงเลยครับ ของเดิมจะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ มันจะสูง อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่เป็นตัวนี้มันจะได้พับได้ด้วย แล้วก็จะมีขาเกียร์ครับ นี่ทำใหม่ ของเดิมก็ มันจะเป็นแบบคล้ายๆเกียร์โยงครับมันจะมีตัวเตะเกียร์ขึ้นมาแล้วก็มันจะตัวเตะเกียร์จะติดกับพักเท้า คราวนี้ผมก็ตัดใหม่ให้มันพอดีกับช่วง เท้าผมว่าเวลาใส่บูทขี่มันจะได้เข้าเกียร์ง่าย นะครับ สองข้างเลยนะครับ ฝั่งขาเบรกก็เหมือนกันนะครับ ขาเบรกยังใช้ขาเบรกเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับดูใกล้ เนี่ยขาเบรกยังเป็นของเดิมอยู่ที่ทำใหม่คือจุดตัวนี้ แล้วก็จะมีทำเพิ่มเติมก็จะมีตัวเป็นตัวประคองโซ่นะครับใส่เข้ามาแล้ว นี่ครับ เอาเหล็กแผ่นนะครับง่ายๆเลยเหล็กแผ่นมาเชื่อมติดเลยครับแล้วก็เล็งให้ตรงโซ่ก็พอครับ นะ แล้วก็วันนี้ชุดเปลือกที่สั่งไป มาแล้วครับ นะ ก็เดี๋ยวจะมาแกะดูกันครับ นี่ครับแต่จอด ตายเลยไม่ได้ขับเลย ช่วงนี้ฝนตก แล้วก็งานไม่ค่อยว่างด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับนี่ครับมาแล้ว ตอนนี้ผมกรีดกล่องออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ไม่ถนัดเลย อึ๊บ นี่ครับ นี่ เอามาวางเรียงดีกว่าครับ อันนี้เป็นชุดข้าง นี่เป็น ป้ายเบอร์ บังโคลนหน้า เช็คก่อนนะครับว่า พี่เขาส่งมาให้ครบหรือเปล่า นี่จะเป็นถังน้ำมัน ชุดท้าย ก็ ครับเบาะครับ นี่ แล้วก็มีตัวคล้ายๆยาง พวกยางดำๆ ครบครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองแกะแล้วก็เอาไป วางกับตัวรถดูนะครับ โอเคตอนนี้ก็ประกอบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองเอามาวางกับตัวรถ เนี่ยทรงก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะลองวางบังโคลนหน้ากับป้ายเบอร์ไปนะครับ นี่ครับพอวางเข้าไปครบๆแล้วก็จะประมาณนี้ครับ บังโคลนหน้ากับป้ายเบอร์ อันนี้ผมเอาเทปแปะไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้ทำจุดยึดอะไร อยากรู้ขนาด เฉยๆ เนี่ยแนวทางการวางเปลือกก็จะประมาณนี้ครับ นะครับเราจะต้องปรับแต่งนิดหน่อย แค่เอามาวางไว้ เฉยๆก่อนให้ดูแบบ ว่าเราจะขึ้นโครงแบบไหนดี นะครับ EP นี้ก็ เท่านี้ครับจะให้ดู ชุดเปลือกที่สั่งมา ว่ามันขนาด ประมาณไหนนะครับของรถในตัวรถอ่ะ คือมันเป็นไซส์100ชุดเปลือก110นะครับ แต่ว่าทรงรถเนี่ยมันจะเป็นทรงพวก85นะครับล้อ17 14แต่ว่าผมใส่เปลือก110แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับผมลืมบอกชุดเปลือกนี้ผมสั่งมา 2,900 นะครับรวมส่งแล้วก็ 3,000 บาท พอดีคุยไปคุยมาคุย คนที่ขายพี่ที่ขายให้ก็เป็นคนบ้านเดียวกันแกเลยลดให้ นะครับ ตอนนี้ผมลองวางถังกับเบาะไปก่อนความสูงก็จะประมาณนี้ครับ คือมันได้แค่นี้ครับเพราะว่าถัง มันจะชนโครงแล้วครับเห็นไหม ครับ ความสูงของถังก็คือที่แรกผมจะทำให้มันต่ำกว่านี้ครับแต่มันคงได้แค่นี้แหละแล้วก็มันเป็นโครงแบบ เขาเรียกอะไรอะเป็นโครงค้ำกลางอะครับค้ำกลาง ว่าถังมันเว้าตรงกลางมันต้องขึ้นโครงค้ำกลางไว้ แล้วมันก็ความสูงก็จะประมาณนี้ ทีนี้ก็ค่อยมาเล่นตำแหน่งของเบาะเอาครับให้มันปรับให้มันต่ำหน่อยเพราะผมไม่ชอบ ท้ายโด่ง เหมือนคันแดนนะครับผมก็ทำพยายามปรับให้เบาะไม่โด่ง ให้ท้ายหมายถึงว่าเปลือกท้ายไม่โด่งนะครับ จอดคู่กันก็จะไซส์จะเล็กกว่าแดด นะครับ ชุดเปลือกEP ต่อไปก็จะทำการ ขึ้นโครง แล้วก็ใส่เชื่อมจุดยึดต่างๆนะครับ EP นี้ก็ คงจบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ งั้นวิบากบ้านๆขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ